อบรมวิธีการที่จะขายได้หรือต้อง ไม่ต้องมายุ่งกับพี่พี่ไม่ทำหรอก <laughs> ก็บอกเขาอย่างเงี้ยก็คือความรู้สึกแรกๆนะฮะท่านท่านอัสดางก็คงจะต้องเป็นเหมือนกันละคือเราคอแข็งอะคอแข็งมากยิ่งที่บ้านนี่นะอย่าอย่าอย่าพูดเรื่องว่าไปขายของขายของนะ ปิดหมด เธอสอนหนังสือได้อย่างเดียว ถ้าจะทำอย่างทำธุรกิจหรืออะไรคล้ายๆว่าไปสอนพิเศษเนี่ยได้ แต่ว่าอย่าไปเที่ยวเหมือนกับว่าเออเขาตั้งเราไว้สูงนะเขาเขาคาดเราเอาไว้สูงอ่ะเขายกเราไว้สูงซึ่งเราจริงๆเราก็ สอนก็สอนได้สอนหนังสือเนี่ยก็ก็สนุกนะแต่ว่า ตอนหลังๆมันก็ชักเบื่อนะ เสียงเรามันก็มันจะจะหายจะหายไปเรื่อยๆก็เลยไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น พอคุณอีทมาชวนอย่างนี้ ตอนหลังเขาบอกว่าไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวเอาเอาเอาไปก็ไปก็เลยชวนพี่สาวชวนพี่ชายชวนใครต่อใครมาด้วยกันไปที่นครนายก เสร็จละ นี่อ่ะคนนี้อ่ะ ที่ถอดหัวโขนเราได้หมดเลยตอนแรกตอนแรกคุณอาจารย์นัทเนี่ยนะอาจารย์นัทเนี่ยเขาบอกพี่อาจารย์สามารถนี่เก่งมากๆเลยมันจะสามารถสักขนาดไหนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันกับอาจารย์เหมือนกัน แล้วเป็นครูบ้านนอกด้วยโพนอกเงี้ยใช่ไหมจะแค่ไหน <laughs> ไหนได้ แรกๆพอเข้ามาอะไรมือตบไม้ตบมือเราก็ ก็ดูก็ดูไปเล่นไปกับเขาอย่างนั้นนะฮะ แรกๆก็ละลายพฤติกรรมเราไง เราก็ยังไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ตอนหลังๆนี่โอ้โหคลุกคลีตีวงให้เขาให้นอนให้กลิ้งทำได้หมดเลยเนี่ยคนนี้ฮะสุดยอด แล้วก็การทำธุรกิจนะฮะสบายสบายคือที่บ้านเนี่ยห้ามหมด มึงจะไปยุ่งจะไปทำอะไรทั้งนั้นนะนี่ฮะ เรามีทีมเวิร์กที่ดีคุณอีทไปตรงนู้นนะพี่โทรบอกเพื่อนละนี่ก็เอาไปสี่ขวดเอาพี่บอกคนนี้แล้วนะเอาไปสี่ขวดเห็นไหมทำงานสบายสบายสมัยนั้นคืออาศัยคุณอีทอ่ะแต่พอแล้วเชื่อไหมฮะโกหกที่บ้าน
ว่าไปทำงาน
ว่าไปทำงานลาออก
ลาออก
ลาออกเลยเพราะว่าเชื่อมั่นคนนี้แต่ตอนนั้นชวนชวนบอกอาจารย์สามารถมาสมัครเลยมาทำตัวนี้ไม่ทำหรอกครับผมเป็นวิทยากรอย่างเดียว แต่พวกเราสมัยนั้นตอนนั้นเราก็ได้เดือนหนึ่งหลายหลายหมื่นเป็นแสนอะไรกันแล้วนะ ไม่ยอมมาฮะแต่ตอนหลังนี่เห็นไหมมาเต็มตัวลึกด้วย
แซงเรา
แซงเราด้วย ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีอะไรอะ
อุปสรรค
อุปสรรคเยอะแยะมากนี่นะฮะแต่ทำได้ฮะอุ้ยเวลาออกมานะตอนนั้นพอลาออกแล้วเนี่ยโอ้โหเขาเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเราก็ไปทำงานทุกวันไปแต่เช้าทุกวัน เปล่าเราไปกับคุณอีทนู่นต่างจังหวัดไปไปไหนตอนไหนรับพัทยาชลบุรีราชบุรีไปหาพวกผอ.เทคนิคที่เรารู้จักคุ้นเคยเพราะเราอยู่กรมอาชีวะใช่ไหมเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวขออีกนิดนึง <laughs> พูด
ให้เนาะให้อีกหน่อย
พูด พูดแทนคุณอีกเมื่อกี้คุณอีกก็พูดเป็นหนึ่งนาทีพี่จับเวลา
เราสมมุติ ได้ค่ะ
แล้วจะ ก็เลยไปที่พวกผอที่เขาอายุมากๆอ่ะพอเราไปเขาก็ซื้อซื้อคนละสามคนละสามรหัสสามรหัสสามรหัสก็ขึ้น ambassador ได้อย่างที่เรียกว่าสบายๆพอเย็นก็กลับบ้านกลับจากที่ทำงานแล้ว ปกตินะฮะปกติเลิกงานเท่าไหร่ก็กลับบ้านกลับบ้านตรงเวลาเช้าก็ออกตรงเวลาแต่เช้าแต่เช้าเลยเพราะรถมันติดใช่ไหมฮะ ก็ทำอย่างนี้นะฮะกลับได้ ambassador เร็วๆแล้วพอตอนหลังอ้าวอีก็บอกว่าพี่ขึ้น president กันนะไม่รู้เราก็ฟังเขาอะเพราะเราไม่ค่อยจะ เวลา อะไรล่ะไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องความไอ้เรื่องวิธีการทำงานอะยกให้เขาอะยกให้เขา ยกให้คุณอีเขาเป็นคนจัดการวางตรงนู้นวางตรงนี้ มันก็ได้ขึ้น president มา ด้วยเวลาสักเท่าไหร่สักปีนึงนะอีเนาะสักปีหนึ่งก็ได้นะแล้วอย่างคุณคุณทั้งหลายเนี่ยมีเวลาชาวบ้านแหมชาวบ้านโทษทีโทษทีที่บ้านสนับสนุนอย่างเงี้ยนะฮะทำเลยค่ะพอดีฉันที่บ้านนี่ปิดหมดเลยยิ่ง บล็อกมาพวกลูกสาวนะแม่ไม่ต้องทำอะไรนะแม่อยู่เฉยๆเขาเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เวลาเรามาอย่างเงี้ยเราสนุกอ่ะโอ้ยดูซิเนี่ย เพื่อนๆใช่ไหมมีทุกทุกระดับมีทุกอายุมันก็ได้คุยคนนู้นคนคนนี้ก็รู้จักกันทั่วไปหมด เราก็อยากจะได้ตรงนี้แหละที่ว่าเออทำให้เราสนุกอะสนุกแล้วเราก็สุขภาพดีตอนนี้ก็อายุก็รู้สึกว่าจะสามสิบหกนะฮะกลับหน่อยก็แล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ
จริงแล้วท่านก็อายุสามสิบหกจริงๆเพราะฝากธนาคารไว้หมดแล้วท่านสวยไหมคะสวยท่านก็ไปไปเบิร์ดเหมือนกัน คืออยู่กับบ้านเพราะว่าสามีที่บ้านหรือท่านที่บ้านนะไม่ให้ออกมาทำงานแต่ตอนนี้ท่านก็ย่องออกมาเพราะว่าท่านไปอีกที่หนึ่ง
ไปวันเกิดท่านผู้พันค่ะวันนี้
<laughs>
ผู้พันรักค่ะ
ไปวันเกิดค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ ชื่อประภาวันจันศรีนะคะ ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เงินเดือน สี่หมื่น กว่าบาท เงินประจำตำแหน่งอีกหมื่นกว่าบาท แต่วันที่หนึ่งตุลาคม ก็จะเป็นข้าราชการบำนาญ รับเงินเดือนแค่ สองหมื่น กว่าบาท ทำไมเราถึงต้องเสีย สละเงินส่วนนี้ไปนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อสองปีที่แล้วอายุ ห้าสิบเอ็ด แต่หน้าและสุขภาพเนี่ยเหมือนกับคนอายุ หกสิบห้า ณเวลานั้นมีลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบขวบ ลูกสาวอยู่โรงเรียนประจำ เด็กอายุสิบขวบ ตัวเองเล่นหรือจริง แต่เราต่อนะ <laughs> ก็ลูกสาวเข้าโรงเรียนประจำเจอคุณแม่ของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเด็กอายุสิบขวบ คุณแม่จะอายุสามสิบต้นๆ แต่แม่ของตัวเองอายุห้าสิบกว่า แล้วก็ป่วยด้วย ลูกสาวนอนร้องไห้ทุกคืน เนื่องจากเขาคิดว่าถ้าเขาอายุยี่สิบกว่าๆวันที่เขารับปริญญา เขาจะไม่มีแม่ คนที่เป็นแม่นะคะ แล้วรู้ตัวว่าลูกนอนร้องไห้ทุกคืน เราก็ต้องนอนร้องไห้กับเขาด้วยนะคะ แต่เราร้องไห้ที่บ้าน ลูกสาวนอนร้องไห้ที่หอพักโรงเรียนประจำ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ที่ทอดทิ้งเราไปแล้ว คือผู้แนะนำเรานะคะ มาแนะนำไบโอสเปรย์ เราก็ไม่เชื่อค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่า เออ ใช้เฮอก้อย ใช้แล้วจะสวยขึ้น ครูก้อยก็เลยบอกว่า มันไม่สวยไปได้ขนาดไหนแล้ว เพราะว่า สุขภาพแย่มาก ร่างกายก็ทรุดโทรมมาก ผิวพรรณหน้าตาทรุดโทรมหมดเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่อาจารย์เอกพิสิทธิ์กรุณานะคะ มีความอดทนในการแนะนำผลิตภัณฑ์ว่ามันคืออะไร ใช้แล้วเป็นอย่างไร ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ละค่ะ แต่รำคาญ ก็อ่ะตกลงลองใช้ก็ได้ แต่ปรากฏว่าลองใช้สามวันแรกนะคะ จากที่นอนไม่ค่อยหลับ ก็หลับมากขึ้น เมื่อกี้ลืมบอกไปค่ะว่าป่วยเป็นโรคอายุรกรรมตั้งแต่อายุสามสิบต้นๆ อายุรกรรมก็คือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเนี่ยนะคะ อายุห้าสิบกว่าความดันต่ำ ชามือชาเท้า เอ่อ เวียนศีรษะตลอด ไม่มีวันไหนที่สบายเลย มีไม่สบายมากกับไม่สบายน้อยเท่านั้นนะคะ พอสามวันแล้ว เอ๊ะ พอตื่นขึ้นมาเนี่ย มันรู้สึกสดชื่นนะคะ อาการมึนเมาที่มีอยู่ก็เริ่มหายไป เอ่อ นอกจากนี้ยังเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้น ซึ่งหมอนัดผ่าตัดด้วยนะคะ ไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงมาสิบกว่าปี ร่างแตะตลอดเลยนะคะ แต่พอเดือนหนึ่งเรานอนหงายไม่รู้ตัว เอ๊ะ ทำไมเรานอนหงายได้ ทำไมไม่ปวดหลัง ปรากฏว่าพอไป ดูเคสตัวอย่างนะคะ ปรากฏว่า อ๋อ คนที่กระดูกไม่ดีก็สามารถฟื้นฟูได้ ข้อสำคัญเลยคือหน้าตาของเราเปลี่ยนไป เมื่อหน้าตาเราเปลี่ยนไปเพื่อนๆก็ทักอ่ะ จากที่เราเคยใส่ส้นเตี้ยๆ จากการที่เห็นหน้าตาหมองคล้ำ จากการที่เห็นทีไรก็หน้าอมทุกข์อมโรคอยู่ตลอดเวลา ขอ ขอ ขอเพิ่มนะคะ เพื่อเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้คนที่
งานงานนี้บวกเพิ่มหมดเลยนะคะตอนนั้นทานวันนี้ทานข้าวสี่ทุ่มนะคะ
ไม่อยากทำ อ่าค่ะอีกสามนาที
โอเคค่ะได้ค่ะ
อ่าทุกคนเห็นว่าเราดีขึ้นก็เลยขอใช้ถามว่าใช้อะไรก็บอกว่าใช้ไบโอสเปรย์แพงไหมแพง เขาบอกเอ้ยแพงไม่เอาเราบอกอ่ะแล้วไม่อยากเป็นอย่างนี้เหรอไม่อยากสุขภาพแข็งแรงแบบครูก้อยเหรอเออก็ดีเหมือนกันเนาะก็อันนั้นก็ลองลองใช้ดูก่อนนะใช้ราคาสมาชิกใช้สิทธิ์ของครูก้อย สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าใช้ดีต้องมาซื้อยกชุดนะเราก็ไม่พูดละว่าชุดเท่าไหร่แต่คนหนึ่งต้องใช้สามขวดหกเดือนติดต่อกัน ปรากฏว่าคนที่ขอลองใช้คนละขวดขอลองซื้อนะคะคนละขวดละขวดเนี่ยยี่สิบคน